สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนนะคะค่ะสำหรับในเช้ามื้อนี้นะคะสาวต๋อยกะไปเบิ่งหน่อไม้อยู่หลังบ้านนะคะที่สาวต๋อยปลูกไว้นั่นแหละค่ะเป็นหน่อไม้กิมซุงพี่น้องกะได้มาอยู่สองหน่อเนาะค่ะเนาะเนี่ยนะคะสองหน่อใหญ่ๆเลยค่ะกะสิมาทำการปอกแล้วกะจักไว้ต้มพี่น้องปอกแล้วก็จักไว้ต้มเสร็จปุ๊บแล้วก็เฮาอยากแกงกินยามใดก็แกงละบัดนี้ก็สบายล่ะจกเอามาแกงละทุกคนก็จักสันใจมักบ่มักพี่น้องปลูกหน่อไม้ก็จนได้กินปลูกไว้ตั้งแต่พู้นตั้งแต่อันแม่เพิ่นเสียไปใหม่ๆพุ่นล่ะเปลือกนางก็จะแข็งนิดนึงนะคะหน่อไม้กิมซุงอันนี้ได้มากับลูกสาวนะคะอันนี้ก็เอ่อยกความดีความชอบให้เนตรดาวลูกสาวลูกสาวแม่นะคะนางกาเรื่องของเรื่องคือฉันไปอันไปเฮือนหล่อนไปเฮือนหล่อนเสร็จปุ๊บแล้วบัดนี้น่ะไปเห็นแกงเห็นก่อนหน่อไม้เฮือนเธอก่อนหน่อไม้เฮือนเธอก็บากใหญ่นึงก็สะออนแหละอืมมีแต่หน่อสวยๆรุ่นนั้นก็สิไปกับอีอันเนาะค่ะเนาะตอนนี้อันยังอยู่อีอันพาไปเออลูกสาวก็เลยคุณคุณแม่ว่าอ้าลูกสาวคุณแม่อยากได้เด้นางก็เลยอันโอ้ยายฉันสิอันซ้ำไว้ให้ยายแล้วยายจังมาเอาเด้อว่าซั่นเบิ่งนู้นนี่ปลูกจนได้กินพี่น้องจนเป็นก่อน้อยๆอยู่หลังบ้านนั่นล่ะปลูกเอาไว้กินคนเดียวนะคะกอเล็กๆค่ะแล้วก็เมื่อใดแขกมาเยี่ยมมายามแขกไปใครมาอย่างซี่กะสิเอามาประกอบอาหารนะคะเลี้ยงแขกนะคะแขกก็จักยามใดสิมาดอกก็บ่รู้ทำการต้มไว้พี่น้องบัดยามเราอยากยามใดเราก็กะบ่ต้องแปลกใจเนาะค่ะเนาะบางคนก็ถามว่ามันผัดคือกินแกงหน่อไม้ดุแท้คือกินคุมื้อแท้กินก็ตั้งแต่ฝนยังบ่ทันได้ตกเอาหน่อไม้อยู่ไสมามาแกงเนาะค่ะเนาะกะปลูกไว้หลังบ้านด้วยความที่ว่าคิดว่าเออเฮาเฮาก็คนบ้านเฮาเนาะไทบ้านเฮาจักสิกินไปสั่งเป็นอาหารหลักแม่นบ่พี่น้องก็ใหญ่มานำแกงหน่อไม้นี่ล่ะอืมเว้าเซิงๆซะพ่อแม่เพิ่นพากินแนวมันแซ่บได้เพิ่นจั่งพากินพี่น้องเอ้ยแนวมันบ่แซ่บเพิ่นบ่ได้พากินได้พ่อแม่เฮาเนี่ยมันเป็นความเพิ่นเว้าอีหลีไดเออแต่กี้เนาะเฮาตอนสาวตอนยังน้อยนี่สรรหากินแต่แนวแซ่บๆแนวแซ่บเพิ่นพี่สั่งปลากระป๋องทอดไข่ทอดปลาทูเป็นเมนูที่โปรดมากตอนยังเด็กน้อยถ้ามื้อใดเห็นอันปลากระป๋องปลาทูทอดไข่ในพาเนี่ยโอ้ยดีใจหลายพี่น้องถูกใจหลายก็ลืมให้พี่น้องเบิ่งว่าวิธีการวิธีการปอกหน่อไม้ของสาวต๋อยนะคะก็เราสาวต๋อยก็จะกรีดอย่างนี้นะคะกรีดหน่อไม้เสร็จปุ๊บแล้วก็แหกเลยค่ะทุกคนแหกออกเลย แต่ก่อนครับ บ่ได้ปอกวิธีนี้เดะแต่ก่อนนะ แต่ก่อนน่ะลอกออกทีละเปลือกทีละเปลือก มันช้า ช้าบ่ทันใจ ก็เลย ไปเห็นเขาเจ้าเฮ็ด ก็เลยเฮ็ดตามเขาเจ้า ก็โอเคนะพี่น้องเอ้ย ไวดี กระชับเวลาขึ้น คำยำเฮาฟ้าวๆสิฟ้าวแกงเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน